สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชในการทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และพานพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการนี้ได้พระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีกำหนดเป็นวันมหิดลซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ทรงดำเนินพระราชจริยาวัตรอันงดงามในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์วางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์การสาธารณสุขของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบจนทุกวันนี้ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงได้กำหนดจัดงานวันมหิดลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเพื่อร่วมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ มีกิจกรรมต่างๆได้แก่พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก การออกรับบริจาคของนักศึกษาภายในวิทยาเขตบางกอกน้อยพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก การจัดรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้ด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการจัดงานหารายได้มาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกินีบิสเซาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกินีบิสเซาซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าพระท่านพลเอกอุมารูมุกตัรซิโซกูเบงเองอบารอประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกินีบิสเซากรุงบิสเซา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกินีบิสเซาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวกินีบิสเซาสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึกของสถาบันอิสรา วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมานิตสุขสมจิตประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยและคณะ นำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบยสสรุ่นที่สองจำนวน ห้าสิบ คนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึกของสถาบันอิสรา หลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เป็นหลักสูตรอบรมระยะยาวให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนด้านวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์สื่อออนไลน์และผู้ประกอบวิชาชีพในภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาควิชาการองค์กรพัฒนาเอกชนองค์กรของรัฐและภาคเอกชนเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และเพิ่มศักยภาพในการนำเสนอข่าวสารรวมทั้งให้เป็นผู้มีความรู้และทักษะด้านการบริหารมุ่งให้ตระหนักถึงคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพสื่อ นอกจากนี้การที่คนต่างอาชีพได้มาอยู่ร่วมกันระหว่างการอบรมยังมีส่วนเกื้อหนุนให้มีการประสานการทำงานร่วมกันด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงบันธนาราชวรพานุสิทธิ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงบันธนาราชวัลลภานุสิทธิ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี ท่านผู้หญิงมัณฑนาราชวัลลภานุสิทธิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นธิดาของพันเอกพระยาราชวัลลภานุสิทธิ์ฟูวรโภคกับคุณหญิงสงุ่นราชวัลลภานุสิทธิ์ช่วงประภักดิ์ ในวัยเยาว์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์คอนแวนต์และได้มีโอกาสเรียนการฝีมือในวังหลวง นอกจากนี้ยังได้รับการอบรมให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้สมัครเป็นอาสาเยี่ยมไข้และได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตามโรงพยาบาลต่างๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้กราบบังคมทูลลาเนื่องจากมีอายุมากและมีปัญหาด้านสุขภาพตลอดระยะเวลาที่พักผ่อนอยู่ที่บ้านได้ทำบุญช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากและผู้ขาดแคลนอยู่เสมอ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองสำหรับผู้แทนระดับสูงและทรงนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ นครหางโจวมณฑลเจ้อเจียงสาธารณรัฐประชาชนจีน
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จจากโรงแรมที่ประทับไปส่งเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองสำหรับผู้แทนระดับสูงที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าโดยมีนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาเป็นเจ้าภาพณโรงแรมซีจือ เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆภายในหมู่บ้านนักกีฬาเช่น เอ็น โอ ซี Service Center โดยเป็นศูนย์เกี่ยวกับข้อมูลของฝ่ายกีฬาฝ่ายขนส่งฝ่ายโลจิสติกฝ่ายต้อนรับและพิธีการทูตพร้อมกับเสด็จไปทรงเยี่ยมคณะนักกีฬาทีมชาติไทยที่พักอาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านนักกีฬา ในการนี้มีพระปฏิสันถานและพระราชทานกำลังใจแก่คณะนักกีฬาทีมชาติไทยก่อนเข้าร่วมการแข่งขันพร้อมทรงฉายพระรูปร่วมกับนักกีฬาประเภทต่างๆและเจ้าหน้าที่รวมทั้งเยี่ยมชมกองอำนวยการของคณะนักกีฬาทีมชาติไทยและกองอำนวยการฝ่ายแพทย์ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินจากตึกพักหมู่บ้านนักกีฬาไปยังบริเวณฟิตเนสเซ็นเตอร์เพื่อประทับรถชัตเทิลบัสเสด็จไปยังหางโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมส่งนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน สองร้อยสอง คนร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจวเกมซึ่งเป็นมหกรรมกีฬานานาชาติที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสองรองจากโอลิมปิกเกมส์และใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียจัดขึ้นทุกสี่ปี เดิมกำหนดจัดขึ้นในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงเลื่อนจัดการแข่งขันเป็นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีเปิดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด เอเชียนเกมรักโลก มีนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดี สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นประธาน การแสดงแต่ละชุดเน้นแสงสีสวยงามตระการตาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมงดใช้พลุไฟแต่ใช้พลุดอกไม้ไฟแบบดิจิทัลมีไฮไลท์อยู่ที่การจุดคบเพลิงออนไลน์โดยนายหวังซุนนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้นำจุดคบเพลิงร่วมกับมนุษย์ดิจิทัล เอ ไอ และผู้สมัครเข้าร่วมออนไลน์กว่า แปดสิบ ล้านคนทั่วโลก ขบวนพาเหรดคณะนักกีฬาทีมชาติไทยเดินเข้าสู่สนามเป็นชาติที่ สามสิบแปด เรียงลำดับชาติสมาชิกตามตัวอักษร โดยปีนี้มีการแข่งขัน สี่สิบ ชนิดกีฬา หกสิบเอ็ด สาขา มีประเทศสมาชิก สี่สิบห้า ประเทศ ส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งประเทศไทยส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมมากที่สุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน มีการจัดการแข่งขันทั้งในนครหังโจวและเมืองอื่นๆของมณฑลเจ้อเจียงอีกห้าเมือง ได้แก่ หนิงโป เหวิงโจว หูโจว เซาซิง และจินหัว เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู โดยเป็นสนามในการฝึกซ้อมม้าและจัดการแข่งขันขี่ม้า ซึ่งวันนี้ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าส่วนพระองค์ ชื่อแซมบาคิงเป็นวันที่สอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะทรงเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีม ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทรงฝึกเทสปรีเซนต์จอร์จซึ่งจะใช้ในการแข่งขันตามที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ เอฟ อี ไอ กำหนดในรายละเอียดท่าต่างๆ เช่น Half Pirouette Extended Trot เพื่อให้มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ระยะเวลาในการฝึกซ้อม สี่สิบห้า นาที พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการฝึกซ้อมของนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ที่จะลงแข่งขันประเภทอีเวนติ้ง ประกอบด้วย ร้อยเอกสุภาพขาวงาม จ่าสิบเอกปรีชาขุนจันทร์ นายวีรพัฒน์ปิตากานนท์ และนายกรทวัฒน์สำราญ สำหรับการแข่งขันประเภททีม จะนำคะแนนที่ดีที่สุดจาก สาม ใน สี่ คนมาเป็นคะแนนของทีม เพื่อหาทีมที่ชนะ ส่วนประเภทบุคคลจะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะนำคะแนนของนักกีฬาแต่ละคนของทุกชาติมาเรียงลำดับเพื่อหาผู้ชนะ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน